คู่เดี๋ยวขออนุญาตนะ record แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนค้อนหมื่นห้าหมื่นห้าร้อยถ้าเจอมูลชัยผมว่าน่าจะสู้ได้นะ
ได้
ได้ได้ได้
คุณชายเจอชนได้เลย
หมวกก็หมื่นห้าหมื่นห้ามูลชายสองคู่เลยถ้วยสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยกับสองหมื่นสองอยู่ที่เรากับซาเวทถ้วยนี่ก็น่าจะกินสบายๆก็ได้
อืม
มานาฟี่กับมูลบิดหมื่นแปดกับหมื่นห้าหนึ่งร้อยอันนี้ก็น่าจะกินสบายเหมือนกันมานาฟี่ดาบมืดเป็นของซาเวทกับสเตอร์เนียที่สามหมื่นทั้งคู่เนี่ยดาบมืดมันดันไปสามหมื่นแล้วพี่คือมันพี่ก็จะอารมณ์ไหมมันแพงอะถ้าถามผม
อ่ามันแพงเข้าใจเข้าใจ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะน่าสามหมื่น
ม้าเราหมื่นหกหมื่นห้าตอนเนี้ยคือต่อให้คู่ไหนหลุดขึ้นมาเราก็ยังใส่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันสามหมื่นไงเธอทรัพยากรไม่พอ
อ่าอ่า
กลายเป็นว่าต้องไปลงคู่เดียวสามหมื่นซึ่งผมแบบผมก็กวาดเสียวว่าถ้าไปกดปุ๊บแล้ว
อยากได้อะไรขนาด
ใจเข้าใจเข้าใจ
เกิดกิวกิวข้างๆมามันไม่ใช่กิวที่แบบเราสู้ได้ชิบหายเลยนะ
แพงไงเออมันแพง
มันแพงอ่ะมันแพงแล้วไม่รู้จะเจอใครด้วยคาถาน้ำเพื่อเราจะขอดูทีนึงคาถาน้ำอาม่ากับเอ่อลัมเพจหมื่นห้าหมื่นห้าแล้วก็สุดท้ายขวดเขียวเป็นของ
อืม
Laughing Tail กับแมวเหมียวที่สองหมื่นหนึ่งร้อยกับสองหมื่นโอเคอ่ะ
ปวดเกี่ยวแม่งมันของฟรีอ่ะไม่มีใครเอาหรอก
ตอนนี้ก็ เขาก็เขาก็รู้แหละตอนลงอ่ะด้วยด้วยกำลังของเขาเขาสู้ไม่ได้อ่ะเขามีตัวโหดแต่เขามีไม่กี่คน
ของ เขาน่า เขาน่าจะเอาเพื่อเอาดิงโก้เฉยๆแหละคงไม่ได้
ใช่ใช่ผมเข้าใจอยู่แต่ตอนรวมเซิร์ฟอ่ะกิลที่ต้องจับตาดูอ่ะถ้าเป็นคนไทยจะมีสองกิลไม่นับกิลเรากับมานาฟี่ก็คือแมวเหมียวกับกินเอ่อกินฟิลสองกิลนี่แหละเพราะว่าสองกิลนี้เป็นกิลไทยล้วน
กิลฟิลเหมือนกิลฟิลเหมือนไม่ค่อยประกาศหน้าโลกนะไม่ค่อยแบบ
แต่กินฟิลข้อเสียคือไม่ค่อยรับคนเอ่อแต่ไม่ประกาศแต่ว่าซิปหลังไมค์อยู่นะพี่เคยได้รับคำเชิญอยู่
หรอ
ตัวเด็กอืม
อ๋อ
ตัวหลักไม่เคยโดนตัวหลักไม่เคยโดนตัวเด็กเคยโดนอยู่
กูนึกว่าแม่งเชิญโหกิวกู <laughs>
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาเชิญตัวเด็กพี่เขาบอกว่าไม่เนี่ยเขาก็พิมพ์ชวนมาพี่ก็คือพี่เคยแคปพี่พี่หม่อมอ่านอยู่พี่ก็บอกเขาว่าแต่พี่ไม่ได้ตอบอะไรเขานะเพราะว่าพี่ว่าพี่ไม่ตอบดีกว่าเออก็ปล่อยให้เขาทักก็อย่างนั้นไปไม่ไม่อยากแสดงตัวว่าอันนี้เป็นตัวผมอันนี้เป็นตัวใครอะไรเงี้ยไม่แสดงตัวก็เป็นว่าไม่ได้ตอบอะไรไปแต่เขาก็
อืมจริง
นิ่งๆไว้ดีกว่า
ทักมาอยู่
โหตัวเดิน quest โคตรช้าเลยว่ะแม่งมีสามสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังบ่ายพี่ค่อยใช้ตัวพี่เช่าอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมไปฟาร์มต่อตอนนี้เจาะสามพันห้าละเดี๋ยวสักสามพันหกสามพันเจ็ดค่อยค่อยไปอิสระ
เออ ตัวพิเช่าอ่ะ
พี่เช่าจะสามพันแปดแล้วมั้ง
ตัวพิเช่า จริงเหรอ
อืมก็พี่ก็เอามาบวกให้ด้วยนะที่ที่ฟาร์มฟาร์มอ่ะแต่ว่าแม่งไม่ค่อยติดแม่งแม่งติดบางวันแม่งติดดีชิบหายเลยบางวันแม่งก็ไม่ติดงงเหมือนกัน
เฮีย เดี๋ยว
ไม่
ใช่ตัววิเช่าจะเป็นแบบนั้น
ไอ้เหี้ยบางวันกูกดสามทีติดสามทีเลย
เวลาเปิดของเปิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยของโคตรดีแบบฮะ <chuckles>
เฮ้ยอาม่ามาว่ะค้อน
ไม่แปลกหรอกอาม่ามาอยู่ละคร ถ้าถ้าโชโก้เอ้ยไอ้ถ้าวิกอลงเราก็ถอยให้เขาเลยนะ เรามาลงถ้วยดีกว่า
แต่ผมอยากลองค้อนว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต
ถ้าชนไปไงก็แพ้
ชนเหรอ
ขออนุญาตทำราคาค้อนสักครู่
จะชนอาม่าเหรอ
อาม่าที่ชนยากบอกเลย
ยากยากยากโอ้โหยังไม่ชนกับโชโกะไปชนกับอาม่าแล้วจิตใจ ใจเย็นๆนะคุณชนกับที่สามที่สองก่อนดิคุณจะไปชนกับที่หนึ่งโอ้โห พระเจ้า
แต่อาม่าแผนการเล่นเขาดีนะอ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ แบตโทรศัพท์กูหมดจบละชีวิต ผมลืมเอาที่ชาร์จมาจาก เดี๋ยวมาไปเอาที่ชาร์จก่อน
ครับผม ห้าห้าอีกห้าทีโอเค
สามคู่เลยเหรอ เฮียตายแล้วดู
กดไปก่อนพี่ไม่ไม่เพราะว่าเผื่อมันหลุดไงเผื่อคู่ไหนมันหลุดไง กดไปก่อน
แล้วถ้าไม่หลุดมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่หลุดก็สามคู่เลย
โอ้โหแล้วแบ่งคนไงอะ
แล้วเราก็วางแผนการเล่นดิพี่สามคู่ประมาณนี้มันวางไม่ยากอยู่แล้ว พี่ดูดิซาเวจกับแรมเพจสู้กับใครอ่ะ
ก็คือ ปล่อยอาม่าเอาถ้วยแล้วก็
เราแบ่งคนครึ่งครึ่งไปลงซาเวจกับแรมเพจเลยเราไม่ต้องเล่นคู่อาม่าเราปล่อยเลย
เอาคนไปหน่อยไปลงนะพี่ เออก็โอเคถ้าเป็น
เราได้ดิงโก้แน่นอนอ่ะสองสี่ห้าตัวถ้าแบบนี้ซึ่งซึ่งไม่มีทางผมตอบเลยจากประสบการณ์การประมูลมากี่สิบรอบมันไม่จบแบบนี้แน่นอนพี่
ก็จริง
ยังไงก็หลุดราคาเนี้ย
อืม
เดี๋ยวผมทำราคาค้อนก่อน
แต่ถ้าแม่งได้จริงก็ได้จริงก็ก็ดีอ่ะได้จริงก็มัน เนี่ยเอเวอรัสทัดเอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย
ผมบอกผมทำราคาค้อนก่อนที่ผมบอกพี่ไง
เอเวอรัสทัดมา เกอาม่าวะ ไอ้เหี้ยฟรีเหรอไม่ฟรีไม่ฟรีเอามาสู้
อาม่าเท่าไหร่ละ
เออหนึ่งหนึ่งห้าสาม
ผมกดเองพี่
เอาเหรอ
อืมก็ผมบอกแล้วผมขอทำราคาหน่อย มันจบแปดพันมาวีคที่แล้วเอาวีคนี้ผมไม่จบแปดไม่ยอมอะยอมไม่ได้ราคานี้ถูกไป
เออ อามาสู้อยู่แล้ว สองหมื่น อืม สองหมื่นเฮ้ย เฮียถ้าไอ้กิวนี้ได้จริงนี่ฮาเลยนะ
ผมว่าอาม่ารู้
ถ้าได้ ถ้าไอ้กิวนี้แม่งได้อ๋ออันนี้ของเรานี่ใช่ไหม
อืมของเราไง เท่าไหร่ละ
นี่ถ้าได้ของนี่แจ่มเลย
ประมาณเท่าไหร่ละสองหมื่นห้าร้อย
เติมไปเติมไปสี่ร้อยอ่ะ
สองหมื่น
สอง ห้าร้อย
โอ้ มีอยู่สองหมื่นสองเดี๋ยวขอนึกก่อนเพราะว่าติดอยู่สองคู่ไง เอาไงดีวะ ผมปล่อยก่อนผมปล่อยก่อนเดี๋ยวผมไปดูคู่อื่นดีกว่า ลาฟิงกับไมมี่ วิกกอร์กับมูนซาเวดกับเรา เอ่อถ้วยเท่าไหร่วะ ถ้วยดินสองหมื่นหนึ่งร้อย ปลาน้ำเท่าไหร่วะ หมื่นห้าหมื่นห้า คอยไม่จบหรอกผมต่อไปเรื่อยแหละ
อยากได้บ้างแค่ก่อน
ก็อยากได้แต่ก็ก็เสี่ยงไปถ้าแพงมากก็ไม่เอา ผมแค่กำลังกดเพื่อให้ใครมาดันกิวเหล็กผมออกเฉยๆตอนเนี้ย
อ๋อ
คือตอนนี้ผมดันราคาขึ้นแล้วก็ให้ดันออกด้วยถ้าไม่ออกก็ต่อไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนจะจบอะ เทียร้อยเทียร้อยเทียร้อย คือเขามาอยู่ในในชิ้นที่เราจะเอาอะตอนนี้เขางานเข้าแล้วแหละ ผมก็เล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยนี่ไง หมวกไปต่อแล้วมาละถ้วยก็มาละ
เอามู
มันจะไม่จบสักคู่ผมดูแล้วอันเนี้ยยาก
มูลมูลมูล ไอ้เหี้ยมูลแม่งเอาเรื่องว่ะ
ผมกดถ้วยละ
จะไม่ขออะไร
อืมต่อทุกชิ้นเลย ไม่มีชิ้นไหนจบเลย
มากเลยเวลาจะชาร์จแบบ
ไอ้ม้าไม่ต้องเลยนะถ้ามันมาเอาก็ให้ไปเลยนะมา
อืมอืมได้ครับ
โคตรร้อน จริง
พี่พี่อยากให้โฟกัสกับถ้วยยังไงเราต้องได้ถ้วย
ซาเวททำอะไรวะตะกี้ใครมากดต่อเหรอทำไมมันขึ้นอยู่ข้างหน้าเลย อ้าวมูลชาย
มูลแย่งเอาละถ้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะกดต่อ แต่ถ้าเจอแบบนี้บริหารการเล่นยากมากเลยเจอทั้งมูลชายเจอทั้งลาฟิ่งเนี่ย ลาฟิ่งอ่ะเขาต้องทิ้งคู่ถ้วยไปเอาคู่คู่เอ่อเอ่อคู่ถ้วยเลือดไปเอาถ้วยขวดเขียวถ้าเจอเราแบบเนี้ยเขาต้องทิ้งหนึ่งอยู่แล้ว ยังไม่วิเคราะห์อะไรเยอะแล้วกันเพราะยังไม่จบก็แค่แค่มองคร่าวๆไว้ก่อน
ที่สี่คู่เลยเหรอโคตรโหด โคตรโฉดมันเป็นโฉดขนาดนี้ อืม
จะไม่มีใครมากดคู่ค้อนจริง วิกกอร์ไม่อยากเจอเหรอวิกกอร์เขาที่แล้วฝังใจเหรอ
อาม่าแม่ง อาม่าแม่งฟรีเลยนะให้อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไปทรัพยากรกิวลองถ้าฟรีก็ให้ต้องให้เขาอ่ะ ผมอยากให้เราหลุดสักคู่แต่เราหลุดก็ไปเอาไม่ได้อยู่ดี ผมอาจจะเดินเกมผิดก็ได้แต่ไม่เป็นไรดันไปเรื่อยก่อน ไม่มีดอนเจอกับเราแล้วมาไฟตอนนี้
แม่งบอกหวานหมู
ถ้วยหลุด
ให้มันไปเถอะ ปล่อยไปเลยถ้วยไอ้ไอ้ม้าปล่อยไปเลย เราเอาถ้วยยังไงเราก็สู้ถ้วยอย่างเดียว
หันตัวนะ โอเค
เพราะว่าถ้าทั้งมูลชายทั้งไม่มีดอนเราไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้
ก็ต้องเลือกคู่หนึ่ง
อืม
ก็ต้องเลือกคู่มูลชายอยู่แล้ว safe กว่า สามสิบวิอ่ะจะจบหรือเปล่ารอดูดีกว่า
ไม่แล้วมูลชายแม่งก็ต้องเลือกคู่หนึ่งเหมือนกัน ไม่ต้องเลือกเด็ก เผลอๆแม่งได้สองเลย
หลุดละถ้วยหลุดละมันเอาฟี่มากด โชโกะมากดกดกันใหญ่เลย
โอ้โชโก้
มีอะไรจบไหมวะเนี่ย
เรา เราเราเราเน้นถ้วยอย่างเดียวเว้ยอย่างอื่นเราเราไม่ไม่ต้องเลยนะเราเน้นถ้วยอย่างเดียว
จะไม่จบสักคู่เลยนะ อืม
เจอโชโก้ว่ะ อ้าวเออเอเวอร์ลาสในตำนานสุดยอด
มันจะไม่มีตังค์กดแล้วเนี่ยเล่นกันอย่างนี้ โอเคหลุดละ
พี่บอกแล้วไอโอเอเวอร์ลาสอ่ะแม่งไม่น่ากดคอนไม่น่าจะเอามาเอามาจองถ้วยเว้ยจริง
ถ้วยดินหลุดละ เอาเราเข้าไปเองก็ได้ <laughs> เอาเราเข้าไปเองก็ได้ สองหมื่นเนี่ยก็ไม่แพงพี่ ได้อยู่
ๆเออ
แพ้ก็ไม่ทีเรียสหรอกสองหมื่นได้อยู่
จริงๆอยากได้เวลร้อยอีกตัวของไอดีพิเซลนะ
ผมว่าใส่ต้องทุ่มสักคู่อ่ะที่ทำไมมันต้องดันราคาขนาดนี้วะจะรวมเซิร์ฟนะเว้ย ไม่คิดกันหรอว่าเวลารวมเซิร์ฟมันจะหนัก <laughs> ดันกันใหญ่เลย มีดันกูดันด้วยเด้อ
คือมันกลัวไม่มีโอกาสได้เล่นมั้งพี่
เออพี่เข้าใจ รวมน่าจะแพงกว่านี้
ใช่ รวมน่าจะเละตุ้มเป๊ะกว่านี้ตอนนี้เขาก็เทกันหมดละ โอกาสมันมาแล้วอะ
ไม่เหลือใครจะมัน
เอเวอร์ร้านหลุดหมดละ
ใครมันจะมาเหลือวอไว้
ไมมี่มากดกับเรา
เฮ้ย เหี้ยแพ้แล้ว
ทำไมไอ้ม้ามันยังอยู่อีกวะ
เออ
แป๊บกดม้าเพิ่มเหรอ
เปล่าไม่ได้กดเลยพี่จริงๆ
แล้วนี่ไงม้าหลุดแล้วม้าหลุดแล้วโอเค
อืมปล่อยแล้วนะ
เราเอาถ้วยเออเราเอาถ้วยม้าปล่อยแม่งเฮ้ย เชียอีนิชั่นอีกแล้ว
ไหน
ไอ้สัตว์ อีนิชั่นกู
อ้าวเข้าเปล่าไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
น้ำ
กดไปไม่เจอมันพี่ชายเจอมานาฟี่อะดิ
เอาไงดี เออ
อีชั่นกดหน่อยเร็วกูได้กด กดไปข้างหน้าหน่อยเร็ว แม่งไม่กดไอ้เหี้ยคู่เดิมอีกแล้วเขาล้างตานี่หว่า
เดี๋ยวมึงก็แพ้อีกอ่ะไอ้ห่ากิว
ไอ้เหี้ยล้างตาย
เฮ้ยกดมาแล้วกด
กระจอก
ก็แพ้หวยกูก็ทายมานาฟี่เหมือนเดิม
มาแล้ว กดมาแล้วกดมาแล้ว
ไอ้ยูโก้ว่ะ
โชโก้หน่อยวะ
ไอ้กิวลองทำงานหน่อยกิวลองทำงานหน่อยเร็ว กูถ้วยอ่ะกูถ้วยเออแหละ เรามีกิวลองในตำนานอยู่
แม่งเอ้ยจะเอาแบบนี้ใช่ไหม มึงจะเอากันแบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
สามหมื่นไปเลยไหมล่ะเจ๊ง
มา
เฮ้ยวิโกคู่มูลชาย
กันไปให้หมดไอ้เหี้ย
มา
ไอ้ยมูลบิดว่ะ
เฮ้ยหลุดแล้วคู่
เออ
คู่คอนหลุดแล้วมูลชัยเข้าไปประสบภัยให้เราแล้วไปกดคู่โหมดดีกว่า
เอ้าทำไมเขาเข้าวะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
เออ อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีอย่างนี้เราเรามีทรัพยากรเพิ่มแล้วทีเนี้ย
คอนไม่กดแล้วนะปล่อยแล้วนะ
เออคอนปล่อยเลยคอน
ปล่อย
ปล่อยแล้วนะคือคือผมอะตั้งใจดึงเชงแบบนี้แหละ
ปล่อยเลย เออ
เออมีมีเหตุและผลอยู่
เฮ้ย แค่มูลชายเอาสองว่ะ
เอ้ย
วิ
วิกอว่ะ
พี่กอ
กอ
วิกอหมวกเท่าไหร่ละ หมื่นแปดหกร้อยสองหมื่นไปเลย แล้วก็ตามด้วยกิวลองเข้าไปอีกเท่าไหร่ นะบริหารสองกิวพร้อมกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อีนิกมันมาม้าเว้ยไปเอาแม่งเปล่า
มันอยู่หลัง
ไอ้เหี้ยแต่
มา
อ่ะมันชอบอยู่หลังอ่ะเอ้ยอินิชั่นกับแมวเหมียว แล้วนึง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 
ไหน
ยังไงดีวะไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้าหมดเลยตังค์ไม่พอ
โอ้
สองหมื่นสี่ร้อยไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอเดี๋ยว
พี่ วอยเอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่มีแล้วไม่มี ให้เขาไปแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> อ้าวพี่นัทเอ้ย ทำไมไม่ใช่พี่พุทธเข้ามาวะ
อ๋อคุณอาบน้ำอยู่
อ๋อ ว่าแปลกใจ
แต่บอกแต่ไม่ได้ไม่ทันดูอาบน้ำเพิ่งเสร็จเหมือนกัน
อ่าตอนเนี้ยพวกผมอะ
ใครก็ได้ช่วยดันถ้วยกูทีกูจะไปเล่นอินิชัน
พวกผมเซียนอินิชั่นมากเลยตอนเนี้ย
ใครก็ได้ช่วยดันกูที
<laughs>
ไอ้เหี้ยตังกูไม่มีกูอยากหลุดจากถ้วย
ออก เวรกรรมเฝ้าเลย พอดีฟาร์มอยู่ในคอร์สฟิลไงเลยดูอะไรไม่ได้เลย
อ่าไม่เป็นไร
ช่วง
อีนิก
ครับเข้าใจอยู่
ฟาร์ม
อีนิกมันก็ไม่ชนเราเลยเว้ยแม่งเหมือนรู้ตัวไอ้เชี่ยว่ามึงมามึงโดนแน่
โดนกูเด็กเปรต
ต้องตามฟรี
เฮ้ยเอาบิดถ้วยว่ะ ไปเปล่า
ใคร
อะไร ตามมาไม่รู้
ไปอินิชั่นกดให้แล้ว
มา
เออ
เออ
เออเอาดิเอออย่างอย่างนี้โอเคเทเทเทหมวกไปเลยแล้วเอาคนไปลง
เหี้ย เอ้า
อีนิกให้หมดเอ้า
ม้า ม้าไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมวแมวเหมียวมาเอา มาเอาถ้วย เฮ้ยเราเอาถ้วยนะเราเอาถ้วยนะ ไม่ได้ใช่ไหมเราติดติดหลูปปะอย่างนี้ติดปะ
เออตอนนี้หนึ่งนาทียังไม่ติดเดี๋ยวนะ
ไอ้หลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วเอาถ้วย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 
ถ้วยเหรอไปนึง
เอาถ้วยให้แมวไหม
กดแล้ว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 
เออ
ทันอยู่ไม่ต่อเวลาทันอยู่มือผมไวเฮ้ยมันอ๋อมันยังไม่ยังไม่ยังไม่รอบต่อเวลาลุ้นละตอนนี้นั่งลุ้นละ
โอเคโอเคแบบนี้ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่
จบไหมวะไอ้เหี้ยมันจะจบปะเนี่ย
เนี่ยไม่ตายเลย
ไหลไปเท่าไหร่
เฮ้ยแล้วฟาเวทไปกดอะไรกัน
เอเวอรัสเอเวอรัสถูกถอดออกมาหมดแล้วตอนนี้
ที่ฟาเวท
คือคือตอนเนี้ยอีนิชั่นแม่งสวยแล้วเว้ย เพราะแม่งเจอทั้งมานาฟี่ทั้งเรา
ไอ้เหี้ยไปไหนก็ตายห่า
มานาฟี่อ่ะมันเทผู้วิกอร์อยู่แล้วอ่ะยังไงอีดิชั่นแม่งสวยแล้วตอนเนี้ย
อ้ายไอ้เหี้ยไมมี่มา
เอ้าไปนี่ไอ้ศาสตร์ไอ้เหี้ย
มันแค้นเลย
นั่นน่ะ
งั้นงั้นปล่อยงั้นปล่อย
ปล่อย
ถ้าไม่
เออเออ
ปล่อย
เชยจบ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออเรา
ก่อยเด้อสิบห้าวิเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไง ยังไงไม่ก็โดน
ถ้วยเท่าไหร่แล้ววะ
เดี๋ยวผมจะซิปไปหาไอ้นั่นด้วย
ไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้ว
ผมจะซิปไปหาหัวกิวด้วย ฝาก
ไอ้เหี้ยหลุดหมดเลยเดี๋ยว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 ต้องลงสักครู่แล้วอย่างเงี้ย
ตัวตระกูลข้าง
ไอ้เหี้ยดาบมืดจบเท่าไหร่วะจบไปแล้วสามหมื่นกว่ามั้ง สามหมื่นสอง ดาบมืดจบก่อนเวลาวะตัวอื่นยังไม่จบไมมี่เอาถ้วย
เราเราจะแกล้งแกล้งมานาฟี่ปะล่ะเราลงกู้อีนิชั่นน่ะ ได้ไหมเราทำได้
มันมันดันเขาออกอะดิ
ดันดันอีนิกออกอ่ะ
เออมันดันอีกนี้ออกกดเข้าไปอ่ะ
โอเคงั้นไม่เอางั้นไม่เอา
โหยากไอ้เฮ้ยกดคู่ไหนจะบ้างวะเนี่ยหลุดหมดแล้วตอนนี้ ผมว่าเละออกนี้นะ
ถ้วยเราหลุดอ่ะเราเราเราต้องเอาถ้วยกดถ้วยก่อนกดถ้วยก่อน ถ้วยหลุดถ้วยหลุด
ถ้วยเท่าไหร่แล้ววะผมว่าถ้วยจะเจอไมมี่นะพี่แน่ใจเหรอ
เอ้ย
ไม่เป็นไม่เป็นไรยังไงเราเอา
เออ
งั้นเอาขึ้นไปก่อน
เออเราเอาถ้วย
เราเอาสุดแค่นั้นแหละ
เออกูไม่กลัวหรอกบอกเลยไม่ไม่มีทองกูไม่กลัวบอกเลย
แค่นั้นล่ะ <laughs> ขอแค่ได้ตีอ่ะไม่กลัว
มี
เออมาเถอะ
โอ้สองหมื่นแปดสองหมื่นแปดว่ะม้าไฟ มีอะไรถูกๆบ้างวะ
เชี่ยตัวพี่เช่าจะมีตังค์
หาน้ำสองหนึ่ง
คือคือตอน
จริงเหรอ
เองเหรอ
เนี้ยตอนเนี้ยไมมี่อ่ะมันลำบากอยู่นะมันต้องเจอทั้งอีชั่นเจอทั้งเรา
แน่นอนว่ามันจะไปเอา Ignition
ใช่มีสิทธิ์มีสิทธิ์คือคือถ้ามันถ้ามันไม่เทมันมันไม่เทมาคู่คู่ถ้วยยังไงมันก็แพ้อะบอกเลยเออแต่ถ้ามันเทมามันก็มีโอกาสแพ้แต่แต่ถ้ามันไปเอาอีนิกอะมันก็มันก็ได้อยู่อ้าวอีนิกหลุด
อ้าว
อ้าวอะไรวะเนี่ยเออ
อีกนี้กับอาม่าว่ะ
เนี่ยอีนิกอาม่าโอ้อะไรของมึง
เหี้ยแล้วน่ะอ้าว
คือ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 พี่ว่านะอะไรถูกมันก็เอาอันนั้นอะดู
ไอ้ที่ซาเวจมันกิวลองอาม่าปะวะ
ไม่มีต่อเวลาแล้วนะเอ้ยมีต่ออีกรอบนึง
เฮ้ยมัน มันฟี่ไปเอาหมวกเฉย
ตอนนี้สิบเอ็ดมีต่ออีกรอบนึงถ้าจบก็คือจบถ้าไม่จบก็ต่อรอดูละ
อีนิกแม่งไปเอาแมวเหมียวแกล้งเด็ก
อ้าวไอ้สัตว์เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยเอาเออ
เราเรากดโอ้ไม่ได้ว่ะ
กดไม่ได้เออกดมันจะไป
กดไม่ได้ตังค์ไม่พอ จบคือจบถ้าไม่จบก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสามสิบวิ
บอกแมวอ่ะบอกแมวดันดันน้ำให้เอ้ยมูลชายดันทิ้งไว้แล้วนึงน้ำดันอีก
ดันอีกดันอีกดันอีก
ดันอีกดันอีกกูจะไปช่วยแมว
เออ
เอ้าใครวะน่ะ
ของเราไงอันนี้คิวรอคือคือตอนเนี้ย
จบ
เราดูดีนะเพราะว่า
ผมว่าเจอไมมีดอนว่ะพี่ผมว่าเจอว่ะพร้อมยังเจอนะ
พร้อมพร้อม
เจอเจอเจอแต่แต่ไอเดคิลาบอทอ่ะมันก็ไม่ได้
ไม่ไม่พูดเล่นเจอจริงนะเนี่ย เรียบร้อยเจอไมมีดอน
เรียบร้อย
จบแล้วใช่ไหม
เจอจบไปคู่แล้วเจอไมมีดอน
จบแล้ว โอเคได้
ได้ได้
ยังไงเขาเขาน่าจะต้องถ่ายคนไปนิดนึงอ่ะพี่ว่านะไม่งั้น
ซิปแมวสิซิปแมวสิแมว
ดีคิวก็หนักอยู่นะ ดี คิว เท่าไหร่โอ้ห้าสิบเก้า
ห้า
เอ็ม มันสองคนก็พอมั้ง
เออ โอ้ยไม่ได้อย่างน้อยต้องหกเจ็ดคนน่ะ
เฮ้ย ตีหนึ่ง
ห้าสิบเก้า
เออ
เอ็ม นะพี่มีคนลงละ
ตีหนึ่งพี่เชื่อผม
อ่าอ่าถ้าเป็นพี่พี่ห้าสิบเก้าเอ็มแล้วมันเอามาน้อยพี่ก็พี่ก็สู้อ่ะ
คือคือ ดี คิว มันอาจจะไม่สู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงในความรู้สึกผมแต่ก็ไม่แน่นะ
คือดีคิวมันดีคิวมันคู่เดียวอยู่แล้วอ่ะมันจะไม่สู้เหรอเป็นพี่พี่ก็ไปลองดูอ่ะแต่ถ้ามึงไม่ลงมากูก็ฟรีอ่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันแบ่งคนมาเราก็สบายขึ้นอ่ะ
ใครช่วยดันกระทาน้ำให้กูทีกูจะเจออินิชั่นแต่ตอนนี้อินิชั่นมันเจอสองคู่อ่ะมีสิทธิ์ที่มันจะไม่เล่นนะหนึ่งคู่อ่ะมันจะทิ้งคู่มานาฟี่แล้วมันจะไปเจอแมวเหมียวถ้าแบบเนี้ย
ดูดีแบบนี้ เออ โอ้ถ้ามันทำอย่างนั้นแม่งโคตรน่าอายเลย
ก็มันก็คงทำแหละพี่ชัยชนะต้องมาก่อนปะวะ
เพราะว่าแม่งเคยแพ้มานาฟี่มาแล้วด้วยประเด็น
ผมว่ากิวลองใส่ได้จ่ายตังค์ฟรีคู่หนึ่งว่ะดูแล้วสองหมื่น คู่คาถาน้ำโดนดันช่วงสุดท้ายแน่ๆเลยความรู้สึกผมหรือจะเอาตัวเองขึ้นไปนำก่อนเผื่อใครมากด คู่คาถาน้ำเอาไงดี เอาขึ้นมาข้างหน้าก่อนไหม
อ่าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เออเผื่อตัวกิวลองโดนดันก็ช่างมันแต่กิวหลักต้องอยู่ก่อน มันไม่ต่อเวลาแล้วไงตอนนี้มันมันมันหมดละ วิกอหายไปไหน วิกอหายไปไหน
ตังค์หมด ตังค์หมด
เออ
น่ากลัวนะ บอกเลย
มันรอแบบเกียนต่อเวลาเปล่า
มูลชายอาม่าคู่แรก เท่าไหร่แล้ววะ มึงไม่จบไปเลยอ่ะตอนนี้ยาวแล้วจะดูละ สองหมื่นเจ็ดแล้วอ่ะ ซาเวสเตอร์เนียวอ่ะคู่หมวกเท่าไหร่วะ
เดี๋ยว คู่ค้อนมันอะไรวะ
เชี่ยอย่างนี้แปลว่าอาม่าอาม่ามันตังค์หมดเหรอวะ
คู่ค้อนมันอะไรวะน่ะฮะ
ไอ้เหี้ยคอนฟรีนะน่ะทำเป็นเล่น
เออ คู่ค้อนอะไรอ่ะ
ยังมีเวลา
คอนฟรี
อะไร
ช่วงท้ายอยู่เดี๋ยวคงมาแหละ
นะน่ะ
สิบวิห้าวิท้ายอ่ะ
โอ้คอนฟรี
เอาง่ายๆนะตอนนี้ผมอยู่เฉยๆละผมอยู่เฉยๆแล้วพุ่งตรงเลย
จัด เออ
ถ้าเจอแบบนี้ก็เล่นคู่ไมมีดอนยังไงก็หมาสามตัวแน่นอนถ้าชนะก็สี่ถ้าแพ้ก็สาม
อ่า
ภาษีเราไม่ไม่เสียหายแล้วถ้าเราแพ้อันดับเราต่ำกว่า
ใช่ใช่
แต่ถ้าชนะก็ก็บันเทิงอ่ะ
แต่อยู่ที่ว่าเราเราชนะได้
เจ็ดหก ห้า จบว่ะจบไปแล้วคู่คาถาน้ำมันคงไม่มีใครเล่นแล้วแหละ จบ ได้ฟรีคู่หนึ่ง
ไมไมมี่มันไม่ได้โหดนะ จริง
ไม่มีใครป่วนนาทีท้ายเลยอีดิชั่นเจออาม่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ยอีดิชั่นลงสามคู่เหรอวะ
อ้าวโอเค โอ้โห งั้นแม่งน่าจะไปสู้แมวเหมียวอะที่เหลือทิ้ง
ทิ้งเออบอกแล้ว ที่เหลือทิ้ง
บอกไปด้วยนะขี้เกียจคิดแล้วปวดหัว
เหี้ยแต่ว่าเราเจอ ซี พี ห่างกัน สิบ เอ็ม เลยนะรอบเนี้ย ขนลุก
เอ้ยสิบเอ็ม
ไหวไหวไมมี่
เต็มที่นะเต็มที่นะพรุ่งนี้ก็จะใส่น้ำไปดูเหมือนกัน
เออไหวเพราะไมมี่มันต้องโดนตัดกำลังนะเว้ยของเราอ่ะตัดเต็มเต็ม เวลาไมมี่มันมันโดนไอ้นั่นตัดกำลังอ่ะ ดี คิว อ่ะ
เอเวอร์ลาสผมขอสักสักหนึ่งคนพอไปดูให้หน่อย
มันมีคนอื่น
ตัวพี่เช่าก็ได้จับจับตัวพี่เช่า
มันมีคนมันมีคนอยู่ว่ากิวนั้นอ่ะ
มาพี่
มีครับ มี ซีพีสูงสุดประมาณ
หรอ
M กว่า ก็พี่ถามว่ามีหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่ามี
<laughs>
ไอ้เอาไอ้แม่งตีแม่งไอ้เหี้ยต้องกล้าถือนะเอ็มกว่า
มีสูงสุดประมาณ M กว่า มีครับมี ซี พีประมาณ M กว่า
เย
ส่งพี่เช่าไปคนห้นึ่งนะจ๊าบนะไหวป่ะวันนั้นอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาเข้าไปยืนส่องให้หน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้สถานการณ์ไงอย่างน้อยเลวร้ายเราได้ไปปิดเกมได้ไม่ต้องเล่นนะแค่ไปยืนส่องเฉยๆก็ได้
ไอตัวรองพี่ไอกิวรองพี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอเวอร์ลาเป็นกิวลองพี่แต่ว่า พี่อาจจะ on กิวลองเข้าไปส่องด้วยอีกตัวหนึ่งแต่ว่ายังไงก็พี่พี่คุมคนในกิวนั้นไม่ได้ไงจ๊าบเข้าใจปะ
อ๋อ
เออ
เกิดเขามีคนมาเล่นสักสองสามคนอย่างเงี้ยมันมันเสียหายอยู่อ่ะ พี่ขอแค่ตัวพี่เช่าไปยืนโซนให้หน่อยก็พอ
โอ้ยเราเสีย เออ คนคนเดียวอ่ะเสียไปหนึ่ง
ไปยืนโซนมันก็เล่นไม่ได้เด็กพี่มันมันออกได้สามทางก็ มันต้องสาม
งั้นเดี๋ยวพี่ on เองพี่ on ตัวพี่เช่าได้เอาเข้าไปยืนเฉยๆไม่ต้องเป็นพี่ถ้า
เออเพราะว่า
ไม่ไม่ผมหมายถึง
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ผมหมายถึงเล่นคนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ไม่
เล่นคนเดียวไม่ได้ถ้ามันมีคน
ไม่เข้าใจคำถามหมายความว่ายังไง
คือคือมันออกได้สามทางมันจะไปทางไหนก็ได้ถ้าเราไปเอาตัวไปยืนเฉยๆมันก็มี
อ่ะถูกถูกแต่หมายถึงว่าพี่ไม่อยากให้ map มันเป็นศูนย์แต้มแล้วเขาไปเดินเก็บแต้มจ้าว่าจะที่พี่สื่อป่ะ
อ๋อ
ถ้าแต้มเขาขึ้นแล้วเราไม่มีแต้มเราจะแพ้แล้วมันจะเป็นการแพ้ที่โง่มากโง่แบบ โง่บัดซบอ่ะ
เออใช่มันจะแบบเสียหายหายแต้ม
แล้วเราจะโดนในเซิร์ฟนี่ด่ากันตุยอ่ะว่ามึงแพ้กิวนี้ได้ยังไง เหมือนที่คนตั้งคำถาม week ก่อนว่าแพ้แรมเพจได้ยังไงแต่ week ก่อนมันถูก support ด้วยความถามว่าเจอกับวิกอไงเขาก็แบบคู่แค้นอ่ะ คนในเซิร์ฟก็เลยแบบโอเคกูเข้าใจก็ได้ แต่ week นี้เขาไม่เข้าใจแน่นอนถ้าเราไปทำแบบนั้นอ่ะ อันนี้ผม cap ส่งในกลุ่มก่อนว่าว่า
แต่ไมมิดอนมันก็คู่แค้นเรานะ
เขาว่าแค้นเราเพราะว่าเขาแพ้เรารอบนึงเราแพ้แพ้แบบ
<laughs>
เอ็มแมนิดอนที่มันบุกห้องสลักก่อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
อืม
แต่ปแต่มันเขาบุกห้องสลักก่อน
ใช่ใช่เขาจะเข้าห้องสลักก่อนแล้วไม่ค่อยมากลางทีหลัง เราต้องเล่นตามเขาไหม
โอ้อาทิตย์นี้นี่อาทิตย์นี้นี่ถ้าเราได้ทั้งสองคู่นี่โคตรดูดีเลยเว้ยได้ทั้งน้ำได้ทั้งถ้วยโคตรโหด
เราไม่ควร เราไม่ควรเล่นตามแผนเขาครับ
โคตรดี
ถ้าเราได้กลางเร็วเท่าไหร่แล้วโปรเจกต์ได้นานก็ยิ่งแต้มพุ่ง
ต้องเข้ากลางอ่ะถึงเขาจะเข้าไปสลักก็ต้องเข้ากลางก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยไปไปดันห้องสลักในความเห็นผม
ใช่ ยังไงกลางก็สำคัญ
วันนี้จะเล่นรั้วยังไงอ่ะผมว่าคืนนี้ต้องวางแผนวอลว่ะ วอลนี้ไม่เหมือนวอลอื่นว่ะคุยกันไหม เอาเอาแผนนะ
เก็บเก็บรั้วไว้ก่อนไหม เก็บรั้วไว้ก่อนไหมพอบอสจะเกิดหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีบอสเกิดก็ค่อยขนรั้วมา
รั้วซีซัวไม่ได้นะวีคเนี้ยชิบหายเลยนะ
เอา เอาเอามาแค่ปิดวาร์ปก่อนไม่ให้รู้ข้างหลัง
ปิดซ้ายขวาก่อนใช่ไหมแล้วสามอันตรงกลางอย่าพึ่ง
ใช่ใช่ ปิดแค่รั้วก่อน
อืมอืมน่าสนใจเพราะว่า
เอ้ยปิดแค่วาร์ปวาร์ปเฉย
เราเอารั้วมาโยนทิ้งไม่ได้รอบนี้อันตรายมาก
ๆใช่ถ้าเรามีรั้วไว้แบบหลังเกมเราจะแบบ เหมือนแบบ comeback เหมือนอาม่า
เดี๋ยวถ้าเอ็กกันเนอร์ขี่ลิงโก้เปลี่ยนสีมาไม่ต้องแปลกใจนะ
เออ อะไรวะน่ะ ขิงกันซะตัวเด็กซะด้วย
หยอกหยอกหยอกยังมีไม่เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าตอนนี้กี่ตัวแล้ววะ สองสามตัวแล้วมั้ง ตัวรองเนี่ย ตัวนี้มีดิงโก้อยู่สองตัวสองตัวสอง
โหดโหดจัดขนาดเนี้ยพี่ไปอยู่กิลนั้นได้ปะ
ฮะ
ได้ดิโก้หลายๆตัว
<laughs> ไม่แต่ทรัพยากรบริจาคมันไม่ได้ลงได้บ่อยนะพี่ สี่หมื่นนี่น่าจะเก็บมาประมาณไม่ต่ำกว่าสามเดือนอ่ะที่ดูอ่ะสามสี่เดือนอ่ะ ที่มันมีอยู่สี่หมื่นตอนนี้
อะไรซาเวจเหรอ
อ่า เอ่อเอเวอร์ลาสพี่
อืม
เอเวอร์ลาสเอเวอร์ลาส โอเคนะก็เดี๋ยวต้องคุยแผนกันแหละจะจะมีอะไรเสนอไหมเดี๋ยวนั่งคุยก็ได้ ไมมี่ไม่ชิวนะไม่ง่ายขนาดนั้น
อืมผมว่าแผนมันมีแผนต้นกับกับต้องมีแผนที่ต้องไปตัดสินใจตอนกลางเกมด้วยแหละ
อ่าเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแผนรั่ว
เพราะว่า เพราะว่าเขาสูสีมาก
เดี๋ยวไปคุยแผนกัน